สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงบัวขวัญจันทรพัฒนานะคะ เป็นผู้ปกครองของน้องกะทิกรวรรณจันทรพัฒนาค่ะ อยู่ชั้นป สามทับหนึ่ง วันนี้จะมาพูดเรื่องเลี้ยงลูกยังไงให้มีความสุขในช่วงโควิดนะคะ ก่อนที่จะมอบความสุขให้ใคร เราควรจะมีความสุขในตัวเราก่อน คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อมีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้น ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ทั้งหมด จากชีวิตที่เป็นอิสระ จะไปไหนกับใครที่ไหนก็ได้ กลายเป็นว่าตอนนี้มีคำว่า Social Distance มาแทนที่ ถูกจำกัดพื้นที่ ถูกทำงานที่บ้าน ให้ต้องเรียน Online อยู่คนเดียวไม่ได้พบปะผู้คน แล้วเราจะผ่านช่วงชีวิตในตอนนี้ไปได้อย่างไร อย่างแรกต้องตั้งสติ เข้าใจ แล้วก็ปรับตัวเป็นหลักให้ลูก สอนลูกในเรื่องสุขลักษณะที่ต้องเพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือการล้างมือ การใส่แมส การเว้นระยะห่างจากผู้อื่น ควรมีเวลาอยู่กับลูก เพื่อพูดคุยปัญหาในแต่ละวัน เพราะเด็กๆเปลี่ยนจากการเรียนปกติเป็นเรียน Online ซึ่งไม่ใช่การเรียนปกติ พยายามอย่าคาดหวัง ให้คิดว่าเด็กแต่ละคนมีการเรียนรู้และการพัฒนาตามศักยภาพที่แตกต่างกัน ให้กำลังใจและช่วยเหลือแนะนำลูกในเรื่องของการแบ่งเวลา ให้ลูกได้มีโอกาสฝึกทักษะทางด้านอื่นๆที่ไม่ใช่วิชาการบ้าง มอบหมายหน้าที่รับผิดชอบในบ้าน โดยจัดงานบ้านตามอายุที่ลูกสามารถทำได้ จัดกิจกรรมให้ลูกผ่อนคลาย อาจจะเป็นการทำอาหาร การทำขนม การปลูกต้นไม้ สิ่งประดิษฐ์ ควรให้ลูกได้อยู่กับธรรมชาติบ้าง ที่สำคัญ ควรจัดกิจกรรมให้ออกกำลังกายเป็นประจำ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง การออกกำลังกายสามารถทำได้นอกบ้านโดยไม่ใส่แมส พยายามเลือกเวลาที่คนไม่พลุกพล่าน ควรจัดหากีฬาและเครื่องเล่นกีฬาที่หลากหลาย เพื่อให้เด็กได้ทดลองเล่นและค้นหาความชอบของกีฬาที่ต่างกัน ควรหากิจกรรมเพื่อให้ลูกได้เล่นกับเด็กๆในวัยเดียวกัน อนุญาตให้เด็กได้ใช้ไลน์ส่วนตัวในการพูดคุยกับเพื่อน เป็นการปรับตัวแบบ New Normal ของเด็กปัจจุบัน โดยมีเงื่อนไขและข้อตกลงทางด้านเวลา ภายใต้การดูแลของพ่อแม่แต่ละบ้าน อาจหาแอปพลิเคชันบางตัว ซึ่งเป็นพื้นที่ให้เด็กได้แสดงออก
อะไรนะคะ ว่าไงนะไม่ ได้ยินไหนขอเสียงดังๆหน่อยไม่ได้ยินเธอพูด
ควรขอบคุณตัวเองและลูกในแต่ละวันที่ผ่านไปได้อย่างมีความสุข และให้รางวัลโดยการไปเที่ยวในสถานที่ใกล้ๆบ้านที่ไม่มีคน ควรลาพักร้อนในช่วงวันธรรมดา หาเวลารีทรีตให้ชีวิต โดยการไปเที่ยวสถานที่ตามธรรมชาติ และใช้ชีวิตมีความสุขกับครอบครัวให้มากที่สุด ท้ายนี้ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกับลูกและครอบครัวอย่างมีความสุขในช่วงโควิดนะคะ
Your feet like Lisbon beats, you will feel it in your feet.